สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับวีซ่ามาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังข่าวก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอีสานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะข่าววันนี้เป็นข่าวมาจากหนังสือพิมพ์นะคะอ่าเขาพาดหัวข่าวว่า AWU นะคะ ให้สัญญาวุฒิสภาจะพูดถึงอันตรายของ Ag Visa อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นวัฒนธรรมการแสวงหาผลประโยชน์นะคะ ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าการที่จะมาขัดขวางไม่ให้เกิดวีซ่านี่ก็คือไม่ดีกับสองฝ่ายนะคะ คนที่รอทำงาน แล้วก็ไม่ดีกับเกษตรกรที่รอคนงานมาทำงานเนาะอืมอ่าข่าวบอกว่า Daniel Wharton เลขาธิการแห่งชาติสหภาพแรงงานออสเตรเลียนะคะ บอกกับคณะกรรมการวุฒิสภาว่าสหภาพจะไม่ยอมรับข้อเรียกร้องของรัฐบาลกลาง ที่ให้ยุติการพูดกับเอกอัครราชทูตหรือชุมชนที่เกี่ยวข้องกับอันตรายของวีซ่าเกษตรฉบับใหม่นะคะ ก็คือนายวอตันนะคะ เขาไปที่วุฒิสภานะคะ ไปที่สภาพร้อมกับคนทำงานเก็บผลไม้คนหนึ่งนะคะ ชื่อเคสซูสัญชาติจีนนะคะ ก็คือพานางสาวเคสซูเนี่ยไปพบกับวุฒิสภาแล้วบอกเขาว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะ คือคนที่เป็นเป็นเหยื่อของการแสวงหาผลประโยชน์อะไรประมาณนี้เนาะแล้วบอกว่าการแสวงหาผลประโยชน์เป็นส่วนสำคัญนะคะของรูปแบบธุรกิจของเกษตรกรจำนวนมาก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีสถานที่ทำวีซ่าชั่วคราวจำนวนมากสำหรับนักเดินทางแบ็คแพ็คและพนักงานตามฤดูกาลแทบไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และการเฝ้าติดตามการปฏิบัติตามการบังคับใช้ที่เพียงพอนะคะ ก็คือเขามีการทำทำวิจัยนะคะ ก็คือตรวจสอบหลายๆฟาร์มหลายๆที่ สิบเอ็ด ที่นะคะ แล้วผลกลับมาก็คือมีการแสวงหาผลประโยชน์โดยการเจ้าของฟาร์มนะคะ เอารัดเอาเปรียบคนทำงานนะคะ จ่ายค่าแรงต่ำมากๆ บางทีก็ทำข้อตกลงที่เอาเปรียบคนงานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว เขาบอกว่า คนงานในสหพันธ์แรงงานนะคะ มีเขามีสมาชิกอยู่เป็นหลายพันคนนะคะ ก็คือ คนในสมาสหพันธ์แรงงานเนี่ย เขาจะไม่เขาไม่ทำงานฟาร์มนะคะ เพราะว่าเขายอมทำงานที่เป็นงานหนักเท่าๆกันกับงานฟาร์มงานเก็บเก็บผลไม้ แต่เขาได้ค่าแรงเยอะกว่า เพราะเขารู้ว่าคนทำ ชาวเกษตรกรชาวสวนชาวฟาร์มอะ เอารัดเอาเปรียบเรื่องค่าแรง เขาบอกมาแบบนี้เนาะ AWU นะคะ ถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยนายเดวิด ลิตเทิลพาวรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร ที่พูดถึงอันตรายของวีซ่าใหม่กับ ทูตประจำออสเตรเลีย นะคะ แต่ นาย เวลตันนะคะ ก็ให้คำมั่น ว่าจะพูดอย่างตรงไปตรงมานะคะ คือเขาจะไม่หยุดพูดเรื่องนี้นะคะ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเขาบอกว่า จนถึงตอนนี้นะคะ พันธมิตรด้านวีซ่า ด้านการเกษตรที่มีศักยภาพทั้งหมด ได้เห็นกฎหมายในการจัดการจัดตั้งวีซ่า ได้รับอนุมัติในเดือนตุลาคมนะคะ ก็คือ วีซ่าเนี่ยได้รับการ อนุมัติตั้งแต่เดือนตุลาคม แต่ยังไม่มีประเทศใด เข้าร่วมแม้แต่ประเทศเดียว มีเพียงอินโดนีเซียนะคะ ที่เต็มใจแสดง คง ที่เต็มใจ ที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ให้ให้ ยินดีที่จะให้เปิดเผยชื่อว่าเออ อินโดนีเซียกำลัง กำลังเจรจาอยู่ณตอนนี้นะคะ ส่วนประเทศอื่นๆก็คือไม่ ยังไม่ไม่อยากให้เปิดเผย ตอนนี้นะคะก็คือ ฟังฟังดูนะคะ คือ สหภาพนี่ก็คือจะไม่ไม่ยอมหยุดเรื่องการขัดขวางนะคะ ตามตามที่เราฟังเขาพูดอยู่ นอกเสียจากว่านะคะ นายเดวิดลิตเทิลพาวเนี่ยจะเข้าไปพูดคุยกับเขาแล้วก็หาทาง จัดการปัญหาการเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็หวังว่า นายเดวิดลิตเทิลพาวนะคะจะจะ หาวิธี จัดการกับเรื่องนี้แล้วก็ให้วีซ่าอนุมัติ สักทีนะคะ เพราะว่า วันก่อนนะคะ เพื่อนสาวอีสานเพิ่งเพิ่งบอกสาวอีสานไปว่า มีชาวสวนที่เป็นสวนผักที่ที่เป็นเป็นคนที่เรียกให้เพื่อนสาวอีสานหาคนงานทำงานให้นะคะ แต่จากเหตุที่ว่าไม่มีคนทำงานคนเก็บผักนะคะ ตอนนี้คือผักมันเลยเลยช่วงเวลาพอดีที่เก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ มันก็ไม่สามารถขายได้แล้ว เพราะซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรเขาก็ไม่เอาแล้ว มันมันเป็นช่วงที่ขาดคุณ ผ่าน ผ่านเกณฑ์คุณภาพที่เขาตั้งไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือชาวสวนนะคะ ต้องไถไถกลบผักผักที่รอการเก็บเกี่ยวนะคะ ไถกลบหมดเลย เพราะว่า ถึงว่าเก็บเกี่ยว ตอนนี้ก็คือไม่มีใคร ซื้อแล้วอะ่ะ คือมันมันเลย เลยเวลาของเขาแล้วนะคะ ก็สงสารฟังแล้วสงสารมากๆเลยสงสารคนทำฟาร์มสงขะสงสารเจ้าของสวนผักนะคะ ลงแรงลงทุนแล้วก็ไม่ได้ขายเนาะ ก็ หวังว่านะคะ วีซ่าเนี่ยจะอนุมัติสักทีเพราะเขาบอกตอนนั้นเดือนนึงแล้วก็อีกอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า แล้วเราก็ใจจดใจจ่อรอกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากทุกคน รอติดตามข่าวด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้านะคะ สาวอีสานก็จะมา รายงานให้ทุกคนได้ฟังค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ